แนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับผมกฤษณพงษ์พรหมบึงรำแต่เวลาเราจัดรายการวิทยุเนี่ยฮะจะใช้ชื่อว่าอาจารย์กฤษณะ51ถามว่าทำไมต้องใช้คำว่าอาจารย์นำหน้าเพราะว่าผมทำงาน เป็นครูนะฮะ อยู่ที่คลื่นกลุ่มรักเชียงใหม่51ก็หลายปีนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทางมูลนิธิ ไฮอะไรนะ <laughs> ผมก็จะไม่ถูกภาษาเยอรมันเนี่ยครับไฮริสโบนะฮะ ที่ให้เกียรติผมได้มา พูดมาคุยนะสะท้อนความคิดเห็นต่างๆซึ่งก็ถือว่าเป็นสื่อจากต่างจังหวัดจากบ้านนอกนะฮะ แล้วก็ท่านอาจารย์ปิ่นแก้วก็ให้ความกรุณาเชิญผมไปให้ข้อมูลเป็นบางครั้งบางคราว ในเรื่องของ กิจกรรมของ การจัดรายการวิทยุ ถ้าพูดถึง วิทยุชุมชนคนเสื้อแดงผมก็ต้องยอมรับนะฮะบอกกันตรงๆว่าผม เป็นวิทยุชุมชนคนเสื้อแดง ไม่ต้องไปปิดบังอำพรางกันมากนะฮะ ก็จะนึกถึงอยู่สัก 2-3 สถานีในประเทศไทย ก็จะมีคลื่นชมรมคนรักอุดรของคุณขวัญชัยไพรพนา แล้วก็จะมีชุมชนคนแท็กซี่ของท่านอาจารย์ชินวัฒน์หาบุญพาด ที่จะเป็นหลักตั้งแต่ ยุค มีการยึดอำนาจรัฐประหาร วิทยุชุมชนหลายแห่งนะครับเกิดขึ้นมาก่อนการยึดอำนาจ เมื่อก่อนนั้นก็ไม่ได้มีกิจกรรมทางด้านการเมืองนะฮะ เพียงแต่ว่าก็จัดรายการเพลงบ้างโปรโมทเพลงบ้างขายสินค้าอะไรต่างๆไป แต่หลังจากที่มีการยึดอำนาจรัฐประหารนี่ต้องยอมรับนะฮะว่าวันที่19กันยายน49นี้ได้สร้างความแตกแยกทางด้านความคิดของพี่น้องประชาชนคนไทยมาก เพราะฉะนั้นจะมีคนอีกมากมายที่ไม่เห็นด้วยกับคณะยึดอำนาจคมช.แต่เขาไม่สามารถที่จะระบายความคิด เขาไม่สามารถที่จะสื่อสารออกไปให้คนอื่นได้รู้ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจรัฐประหาร เพราะฉะนั้นทางเดียวก็คือต้องมีกระบอกเสียงของตัวเอง นะครับ ก็คือเปลี่ยนจากวิทยุทางเชิงพาณิชย์เนี่ยนะฮะมาเป็นวิทยุ เพื่อการเมืองการต่อต้านรัฐประหาร โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเขาก็ตั้งที่สนามหลวง นะกลุ่มของคุณวีรการ คุณณัฐวุฒิคุณจตุพรคุณก่อแก้วช่วงแรกๆทางต่างจังหวัดเขาไม่ได้มีเวทีแต่เขาก็ใช้ลักษณะที่ว่า พูดคุยกันนะฮะ นี่คือลักษณะที่ไปที่มาของวิทยุชุมชนหลายคลื่น หลังจากนั้น ด้วยความกดดันทางเรื่องของ การรับรู้ข้อมูลข่าวสารของสื่อของรัฐฟรีทีวีอะไรต่างๆที่ต้องยอมรับนะครับว่าไม่เคยนำเสนอข้อเท็จจริงให้กับพี่น้องประชาชนคนที่เขาอยากจะรู้ข้อเท็จจริง ก็จึงทำให้เกิดแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่อยากจะ เอาความจริงมาเปิดเผยก็เลยตั้งคลื่นวิทยุชุมชนกันเป็นดอกเห็ด เพราะฉะนั้นหลายคลื่นก็ไม่มีใบอนุญาตนะฮะเพราะว่ามันตั้งก่อนที่เขาจะมีประกาศให้ไปลงทะเบียนกัน แล้วก็มีจำนวนก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 5-6 พันคลื่น แต่ถ้าถามว่าคนไอ้คลื่นคนเสื้อแดงเนี่ยนะฮะมันมีกี่คลื่น มีไม่มากแล้วครับจังหวัดมีไม่เกิน30ไม่มี30คลื่นไม่เกินเนี่ยนะฮะ ก็ประเทศไทยมี70กว่าจังหวัดก็คูณไปก็ประมาณไม่เกิน500คลื่นแต่คลื่นที่เป็นหลักที่มีอิทธิพลต่อความคิดก็มีไม่มาก ทีนี้ทางลักษณะที่ว่า ผมขออนุญาตเล่าเรื่องความเป็นมาของคลื่นชุมชนพอจะทราบแล้วนะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร แต่นี่หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า จุดค่าใช้จ่ายเนี่ยหลังจากทราบแล้วจุดประสงค์คือเราสู้กับเผด็จการสู้กับอำมาตย์แน่นอนแล้วก็สู้กับพรรคประชาธิปัตย์ นะไม่ต้องอ้อมค้อม และช่วงแรกก็สู้กับ ASTV เนี่ยนะครับแต่ช่วงหลังนี่ก็หันมามองหน้ากันส่ง โปรยยิ้มให้กันบ้างแล้วตั้งแต่หันมาด่าประชาธิปัตย์ด้วยกันเนี่ยฮะ <laughs> ก็จุดประสงค์มีอย่างเดียวนะฮะคือสู้กับอำนาจเผด็จการพวกสมุนรับใช้อำมาตยาธิปไตยแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมคนเสื้อแดง ค่าใช้จ่ายต้องเป็นที่ประหลาดมากนะฮะว่าการจัดทำสถานีวิทยุอย่างที่อาจารย์ปิ่นแก้วได้เรียนให้กับพี่น้องได้ทราบนะครับว่า หลายคลื่นอาจจะเกือบ 100% ของคลื่นวิทยุชุมชนคนเสื้อแดงนี่ตั้งมาจากเงินของพี่น้องประชาชนที่เขาร่วมกัน เขาเรียกว่าผ้าป่าตั้งสถานีวิทยุ เมื่อเดือนที่แล้วยังตั้งกันอยู่ที่จังหวัดน่านนะฮะก็ตั้งกันเรื่อยๆนะฮะ มีเงินแสนสองแสนสามแสนประมาณนี้นะครับแล้วก็ตั้งกันเป็นผ้าป่า ตั้งคลื่นวิทยุคนเสื้อแดง ก็เคยมีตัวอย่างนะที่อำเภอฝางนะครับของหนานคำปันเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนนี่ก็ทำอิฐนะฮะ มีชื่อเสียงอยู่แถวแม่อายถ้าใครได้ไปโอกาสแถวท่าตอนแม่อายรู้จักอิฐหนานคำปันแน่นอน แต่ด้วยแรงกดดันหรือด้วยความที่ว่ารู้สึกว่าท่านทักษิณชินวัตรถูกกลั่นแกล้ง นะฮะท่านก็ เพลามือการทำธุรกิจทำอิฐเอามาตั้งสถานีวิทยุโดยการระดมผ้าป่า ได้เงินไปเกือบล้านบาทนะก็ตั้งวิทยุสบายๆฟัง ส่งสัญญาณไปถึงพม่าด้วยนะฮะ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่แล้วของเราจะไม่มีการโฆษณา แต่บางคลื่นวิทยุชุมชนเนี่ยแปลกนะครับท่านพี่น้องฮะ ในประเทศไทยเนี่ยนะครับในสภาพรัฐบาลชุดแบบนี้ลักษณะแบบนี้เขาชอบให้มีสถานีวิทยุชุมชนที่บอกให้คนนี่โง่ หมายความว่ายังไงครับโง่เนี่ยฮะ คือจัดรายการขายพวกน้ำผลไม้อะไรวิเศษนะครับรักษามันทุกสารพัดโรคนะอยู่ได้ครับ ขายยาเพื่อไม่มีอย.นี่อยู่ได้ นะฮะแล้วก็โปรโมทอะไรสารพัดที่มันไม่ได้เกี่ยวกับประเทืองสติปัญญานี่อยู่ได้ไม่มีใครไปรบกวนครับ นะแต่ถ้าสถานีวิทยุชุมชนอย่างที่ท่านอาจารย์สมชายที่ขึ้นคัดเอาไอตอนที่ว่าเป็นคลิปมาเนี่ยนะครับผมก็ต้องขอคัดค้านท่านนิดนึงนะฮะซึ่งท่านไม่ได้อยู่ที่นี่นะฮะ ท่านบอกว่าสถานีวิทยุชุมชนเนี่ยน่าจะ กำหนดบทบาทของตัวเองว่าน่าจะเป็นเรื่องของชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนนะฮะพูดถึงเรื่อง อะไรนะฮะ ลำไยมันออกดอกยังไงจะฉีดปุ๋ยยังไงอันนั้นมันก็ถูกนะครับแต่จริงๆแล้วความรับผิดชอบภารกิจของพี่น้องประชาชนคนไทยเรื่องการเมืองเป็นสิ่งสำคัญ ถ้ามัวแต่ไปทำแบบนั้นมันไม่ทันกินนะครับแล้วก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเขา นะฮะเพราะฉะนั้น จะเห็นว่าบทบาทของสถานีวิทยุชุมชนเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมามีภารกิจเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเสื้อแดง นั่นคือต่อสู้กับอำมาตย์ต่อสู้กับใครก็ได้ที่ไปรับใช้อำมาตยาธิปไตย หลายคนก็ถามว่างั้นเรารับใช้ทักษิณหรือเปล่ารับใช้พรรคเพื่อไทยหรือเปล่าผมเรียนว่ามันไม่ใช่ พวกเราก็ประกาศนะฮะถ้าเกิดว่าทักษิณชินวัตรหันไปจับมือกับพวกอำมาตย์อะไรต่างๆมาสู่เอียกับปรับจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์คนเสื้อแดงก็จะมาด่าทั้งทักษิณด่าทั้งประชาธิปัตย์ เพราะว่าคนเสื้อแดงเขายืนหยัดและเขาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อสู้เพื่อความถูกต้องความเป็นธรรมนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องค่าใช้จ่ายเราจะใช้ลักษณะที่ว่าพี่น้องประชาชนร่วมกันบริจาคกัน อย่างของคลื่นกลุ่มรักเชียงใหม่51นี่เราเคยบริจาคแต่ละครั้งที่มีการกิจกรรมเคลื่อนไหวได้เป็นล้านนะฮะ ได้เป็นล้าน นะสมมุติว่าเราจะไปตรงนู้นตรงนี้ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยนะฮะเราต้องการเงิน 30,000 บาทเนี่ยพี่น้องเชื่อไม่ถึงครึ่งวันนะได้เลย นะครับก็จะมีคนขับรถมาเราจะไม่มีการเปิดบัญชีจะไม่มีการเดินเรี่ยไรเราจะอยู่ในที่ตั้งนี่นะครับที่โรงแรมแกรนด์เนี่ยนะครับพี่น้องเขาก็อยากจะหอมเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาหย่อนแล้วก็ลงชื่อบางคนขี่รถเก๋งมาบางคนก็ไม่อยากให้บริจาคทีเป็นหมื่นแต่ไม่ประสงค์ออกนามที่ก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือบทบาทของวิทยุชุมชนคนเสื้อแดงนะครับ ตอนนี้ลักษณะอีกพิเศษหนึ่งของวิทยุชุมชนคนเสื้อแดงคือเหล่าบรรดาดีเจที่มาจัดรายการ ไม่มีใครมีเงินเดือน นะไม่มีใครมีรายได้จากการมานั่งเสียเวลา2ชั่วโมง3ชั่วโมง อย่างของเรานี่เช้ามาพระภิกษุตุเจ้านี่นะครับก็จะมาประมาณ7โมงถึง8โมงพูดเรื่องธรรมะ8โมงถึง10โมง10โมงถึงเที่ยงก็สภากาแฟก็จะเป็นพูดเรื่องสพเพเหระเกี่ยวกับทางด้านการเมืองล้วนๆจากนั้นก็เป็นเพลงนิดหน่อยอย่างของผมนี่ผมจะจัด2ช่วง บ่าย2ถึงบ่าย4แล้วก็2ทุ่มครึ่งถึง4ทุ่มถามว่าทำไมต้องจัด2ช่วงเพราะว่าจะได้ดึงเรตติ้งฮะ เพราะว่า แฟนคลับเยอะหน่อยนะฮะทำไมไหนไม่ได้ยินเสียงอาจารย์กฤษณะจัดรายการวิทยุในบอกนอนไม่หลับกันคุณยายคุณอุ้ยคุณอะไรต่างๆนี่นะฮะต้องจัด2ช่วง เพราะฉะนั้นเราดีเจไม่มีใครมีรายได้นะและทำงานหนักครับผมนี่เสียเวลามานั่งอยู่คลื่นนี่4ชั่วโมงต่อวัน ถามว่า4ชั่วโมงไปทำมาหากินอย่างอื่นได้สตังค์มากกว่า น้ำมันก็ต้องเติมเองเลยนะแต่เรามาด้วยใจรักถ้าเราไม่มารู้สึกว่าเรา ทรยศต่อหลักการที่เราตั้งอุดมการณ์กันไว้นะครับ อันนี้ก็คือที่ไปที่มาตอนนี้ในหัวข้อเนี่ยนะฮะ หัวข้อที่ทางมูลนิธิได้ตั้งไว้เนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าหัวข้อบอกว่าบทบาท อะไรนะฮะท้าทายความท้าทายของสื่อใหม่กับการเมืองช่วงก่อนและหลังเลือกตั้งเอาอย่างนี้นะฮะ คือผมเรียนเลยนะครับว่าตามหัวข้อที่ตั้งไว้เนี่ยนะครับ ก่อนการเลือกตั้งนี่นะฮะผมเนี่ยเป็นคนจัดรายการวิทยุและผมด่ากกต.ตลอดนะฮะ ทำไมถามว่าต้องด่ากกต.ตลอดหลังจากที่มีกฤษฎีกาให้ยุบสภาแล้ว ท่านผู้ฟังพี่น้องเชื่อไหมครับถ้าผมติดเรียกว่าพี่น้องนะฮะ กกต.ไม่เคยที่จะออกเอกสารหรือว่า ส่งอะไรต่างๆข้อมูลอะไรต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนเขาจะได้รู้เขาจะได้อะไรเลยนะฮะ ผมด่าอยู่ประมาณ1สัปดาห์หลังจากนั้นก็มีพี่น้องสื่อสารมวลชนอะไรต่างๆที่มีสะท้อนความรู้สึกออกไปผ่านทางคลื่นสื่อต่างๆเนี่ยกกต.เขาเรื่องงงเงมงมงาหลาออกมาประกาศตามตัววิ่งบ้างในทีวีบ้างโดยเฉพาะเรื่องอะไรฮะ โดยเฉพาะเรื่องของการที่ว่าผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์นอกเขตเนี่ย นะสมมติเราอยู่กรุงเทพนะฮะแต่ภูมิเราอยู่อุดรเนี่ยแต่ไม่อยากจะไปอุดรเนี่ยต้องไปลงทะเบียนวันที่16แต่ปรากฏกกต.ไม่ได้ทำอะไรเราต้องไปอาศัยหาตามสื่อสิ่งพิมพ์ที่เขาลงไปกรอบเล็กๆนะฮะ แล้วก็มา on air ให้ชาวบ้านเขาฟังได้รู้กันนะครับนี่เป็นบทบาทของวิทยุชุมชนนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ไปหาเอาเอง จากสื่อแล้วก็ไป on air หลายคนก็สงสัยว่ากกต.นี่เอาสตุ้งสตางค์ไปทำอะไรนะครั้งที่แล้วเนี่ย 2,000 ล้านก็จัดเลือกตั้งได้แต่งวดนี้มาหนักเลยฮะ 3,800 ล้านบาทแล้วไม่เคยทำอะไรนะฮะนะแล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่มีการรณรงค์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นวิทยุชุมชนเราตั้งไว้เรามี concept ไปเลยนะครับว่าถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนไปเลือกตั้งน้อยเนี่ยนะ ไปใช้สิทธิ์ต่ำกว่า 70% ในโอกาสมันโกงกันมาก นะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกโดยสัญชาตญาณของเราว่าถ้าเราอยากให้พรรค ที่เขาสนับสนุนประชาธิปไตยเนี่ยได้รับการเลือกตั้งมากๆเราก็จะต้องรณรงค์ทุกวันนี้ก็ on air เชิญชวนให้พี่น้องไปเลือกตั้งไปเลือกตั้งไปเลือกตั้งอย่าซื้อเสียงด่าคนซื้อเสียงตลอดเวลา กลายเป็นว่าเป็นภารกิจของเรา กกต.นี่ต้องละอายใจนะฮะเนี่ยนะครับเพราะว่าเอกสารก็ไม่เคยมาให้วิทยุชุมชนนะครับคือเหมือนกับมีความรู้สึกว่ากกต.ปัจจุบันนี้ไม่ต้องการให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นะฮะ แล้วก็แม้เมื่อวานก่อนนี่ทางอะไรผบ.ทบ.ก็อย่างท่านวิทยากรหลายท่านพูดนะครับ ออกมาให้ classify จัดกลุ่มของบรรดาสื่อเรียบร้อยเลย นะ พลเอกสรรเสริญไอ้พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดนี่ก็มาบอกนะครับบอกว่าเป็นสื่อนอกระบบ นะ ที่เน้นความรุนแรงปลุกระดมมั่งต่างๆแต่ผมคิดว่าเขาคงอยากจะใช้คำพูดอื่น พวกวิทยุชุมชนคนแสดงเขาไม่อยากจะใช้คำว่าสื่อนอกระบบหรอกแต่เขาคิดผมคิดว่าเขาอยากจะใช้คำว่าสื่อนอกคอก นะฮะคือมันคุมไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนเลยนะครับว่า สื่อวิทยุชุมชนเนี่ยนะครับที่เขาอยู่กันได้ทุกวันนี้ที่อำนาจเผด็จการไม่สามารถจะ ยื้อยุดอำนาจได้เกินวันที่ 23 ธันวาคม 2550 ในการเลือกตั้งในรัฐสมัยของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็เพราะสื่อวิทยุคนเสื้อแดง นะครับ เหลืออีก2 นาทีนะฮะเอาช่วงแรกผมเรียนนะครับว่าก่อนเลือกตั้งเนี่ยเราสู้เราเอาข้อมูลมาให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเรารณรงค์ไม่ให้มีการซื้อเสียงซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะฮะเราก็จะต้องมีการยกตัวอย่างอะไรต่างๆให้เห็นภาพชัดเจนว่าการซื้อเสียงเนี่ยมันทรยศต่อหลักการประชาธิปไตย เขาเอาเงินมาให้ 1,000 2,000 บาทแต่เขาก็จะไปโกงกัน 20,000 30,000 ล้าน 200,000 ล้านบาท นะอย่างสภาอุตสาหกรรมเขามาเปิดโปงเลยนะครับว่าเรียกไต่โต๊ะหัวคิวกัน 200,000 ล้านบาทเข้ากระเป๋าใครเราก็ต้องเชิญชวนให้เขาเห็นนะครับว่า รับสตังค์เขาถ้าจำเป็นจริงๆจะต้องเอาสตังค์เขามาเพื่อจะซื้ออาหารกินสักมื้อสองมื้อเนี่ยรับเลยแต่อย่าไปเลือกมันนะครับถึงแม้เขาจะมาอ้อนวอนอะไรต่างๆกระแสข่าวอะไรต่างๆนี่นะครับก็ไม่ต้องไปนั่นนี่คือบทบาทของ วิทยุชุมชนช่วงก่อนการเลือกตั้ง แล้วก็หลังเลือกตั้งเป็นยังไงครับ เป็นที่แน่นอนนะครับว่าในบ้านเมืองเราเนี่ยมันมีอำนาจพิเศษที่จะคอย กำหนดรัฐบาล คนที่ออกมาพูดหลายคนไม่มีใครเชื่อนะครับคุณจตุพรพูดณัฐวุฒิพูดมันก็ธรรมดาเพราะฝ่ายตรงข้ามแต่พอคุณชุมพลศิลปะอาชาออกมาพูดสังคมเชื่อ100%เลยว่าประเทศไทยมีอำนาจพิเศษ เพราะฉะนั้น หากพรรคการเมืองที่เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นพรรคเพื่อไทยแต่เป็นพรรคการเมืองที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแล้วอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ของคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับได้รับเลือกตั้ง มีสสจำนวนมากที่สุดของการเลือกตั้งที่จะถึงที่3 กรกฎาคมแล้วเกิดปรากฏการณ์ที่จะโดนอำนาจต่างๆแทรกแซงมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบแดงที่ไม่มีความเป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปบีบไปอะไรต่างๆไปกดดันอย่างคุณชุมพลบอกว่ามีอำนาจพิเศษที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นผมมั่นใจว่าบทบาทของสถานีวิทยุชุมชนทั่วประเทศจะทำเหมือนเดิมก่อนวันที่10 มีนา 2553 แน่นอน นะครับ เอาละครับแค่นี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากครับ
ค่ะ